สวัสดีทุกๆคน นี่เป็นตลาดนัดนะ ก็จะมีขึ้นมา จะมีมาทุกๆวันเลยนะ ที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกุ่มนะ ก็จะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากนะแบบคึกคักตลอดเลยนะตรงเนี้ย คึกคักตลอด แล้วก็มีพ่อค้าแม่ขายมาเยอะ แล้วก็คนก็มาซื้อเยอะ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีทั้งหมด 130 ตึก 32 ตึกนะ 132 ตึก แล้วเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเอื้ออาทรน่าจะเป็นที่นี่แหละโครงการใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็มีห้องอยู่ 5,600 กว่าห้องนะ ก็จะมีอาหารเหนือเมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือแคบหมู น้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะแล้วก็จะมีไก่ทอดนะ แล้วก็จะมีอาหารหลายๆอย่างนะก็เรียกว่าของทอดก็จะมีหลากหลายนะ แล้วก็นี่ก็คือนะไก่ใต้น้ำเนาะแล้วก็จะมีไส้กรอกอีสานนะโอ้สารพัดเลยนะที่จะเลือกสรรว่าเราจะกินอะไรปลาหมึกย่างก็มีนะทุกคนนะก็จะแบบทุกอย่างจะต้องแบบเด็ดอร่อยนะอันนี้จะเป็นไก่ทอดนะแล้วก็จะมีหอมเจียวนะสูตรเด็ดของเขานะอันนี้ก็จะเป็นส้มตำปลาเผาเป็นปลาเผานะปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็นะผ่านมาก็จะมีข้าวกะเพรา 25 บาท ก็รสชาติก็ใช้ได้นะอร่อยนะกะเพราคือที่มาขายที่นี่จะต้องอร่อยนะทุกคนต้องอร่อย รสชาติจะต้องดีแล้วก็เน้นปริมาณเยอะหน่อยนะเยอะเยอะแล้วก็ให้เยอะหน่อยแล้วก็อร่อยต้องอร่อยด้วยนะเพราะว่าจะขายดีนะส่วนมากก็จะขายแบบขายปริมาณเยอะกำไรน้อยหน่อยแต่ว่าขายได้ปริมาณที่เยอะกำไรก็เยอะใช่ไหมเออนะก็จะมีพวกเสื้อผ้ามือสองก็มาขายด้วยนะอืม <chuckles> มีเสี่ยงโชคด้วยมีลอตเตอรี่นะขายด้วย แล้วก็จะมีนะ นะ มีของกินหลากหลายนะ แล้วก็ส่วนมากก็จะมี ให้สแกนได้นะทุกคน อันนี้จะเป็น มะม่วงน้ำปลาหวานเห็นแล้วเปรี้ยวปากนะมะม่วงน้ำปลาหวานอร่อยนะเคยกินมาแล้วว่าอร่อย แล้วก็แต่นี้จะเป็นพวกอาหารทะเลที่นานๆก็จะมา มาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีกุ้งมีอาหาร มีปลาทุกอย่างนะปลาแห้งปลา ทุกอย่าง ที่มาขายกันนะกุ้งแห้งตัวโตๆนะเอามาขาย ก็มีพวกหอมกระเทียมพริกอะไรเงี้ยก็ขายนะทุกคน เนี่ยปลาหมึกย่างนี่มีหลายเจ้ามีหลายเจ้าจะต้องเลือกดูว่าอันไหนแซ่บก็ต้องเลือกอันนั้น เป็นพวก นี่เป็นต้มยำรสเด็ดนะทะเลนะอร่อยมากเจ้านี้อร่อยมากแล้วก็กินบ่อยลูกสาวก็ชอบกินนะ เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ของทอดนะหมูทอดหมู หัวหมูต้มอะไรอย่างเงี้ย นะไก่ต้มน้ำปลาไก่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับไก่หมดเลยนะจะเป็นแบบคั่วผัดอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับไก่ เนี่ย ก็จะมีข้าวขายด้วยแล้วก็ มีข้าวราดแกงมีข้าวที่แกงเป็นถุงนะ ข้าวที่แกงเป็นถุง เนี่ยเจ้านี้ก็จะขายพวกอาหารอีสานนะก็รสชาติใช้ได้อะนะเป็นลาบปงลาบเป็ดลาบหมูลาบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น กับข้าว นะหลากหลายจริงๆนะ หลากหลายมากเลย นี่จะเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหอมข้าวธรรมดานะขายกันแล้วก็มีผลไม้ หลากหลายให้เลือกนะให้เลือก มีหมดนะจะกินอะไรเนาะจะกินอะไร ลำไยก็ยังมีอยู่นะ <laughs> มีน้ำผลไม้ปั่น นะ อันนี้ยังไม่ได้ลองกินนะว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย นะวันหลังก็จะต้องเลือก อาจจะมีผ้าขาย เสื้อผ้ามาขายราคาก็ไม่แพงแต่ก็คุณภาพก็ใช้ได้นะจากโรงงานถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าเสื้อผ้าก็ ไม่ต้องเน้นแพงมากอะเหมือนใส่ได้แล้วก็ดูดีแค่นั้นเนาะมีเสื้อผ้ามือสอง ก็เอามาขายกันนะ เออ เนี่ยก็มาขายกัน